ถ้าใครกำลังมองหานะครับรถ ครอบครัวสักคันรถ7ที่นั่งนะครับสีขาวมุกสะอาดสะอาดนะครับ สวยดูดีมีสไตล์นะครับผู้ดีขับผู้ดีใช้นะครับอยากได้เอาไปใช้สักคันนะครับเป็นรถคันแรกหรือคันที่2ก็ได้นะครับผมให้คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับเพราะว่ารถครอบครัวคันนี้เป็นสีขาวมุกและที่สำคัญนะครับ บอกเลยว่าคุณซื้อปุ๊บคุณได้รถเลยนะครับเพราะคันนี้พร้อมขายแล้วนะครับ ราคานะครับป้ายแดง 1.6 ล้านนะครับวันนี้ลดราคาขาดทุนมาให้แล้วเรียบร้อยเหลือแค่ 939,000 บาทนะครับ 939,000 บาทบอกเลยว่าจะซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้ได้หมดเลยนะครับขอเพียงรายได้นะครับ รายได้นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 18,000 นะประมาณ 30,000 นะครับรายได้ประมาณ 30,000 กว่าบาทออกได้คนเดียวสตาร์เรียกว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับและผมบอกกันว่ารถครอบครัวคันนี้นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะเป็นรถ7ที่นั่งและที่สำคัญนะครับ ได้ไฟหน้ามาใหม่เป็นแบบ bi-beam นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะครับมีไฟ daytime นะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ bi-beam LED สภาพเดิมนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับกระจังหน้าโครเมียม สีเดิมสภาพเดิมนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าสวยดูดีมีสไตล์นะครับกับราคาที่จ่ายบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับจะคุ้มแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับใต้ท้องไม่มีรอยกระแทกสภาพเดิมเลยครับ สภาพเดิมนะครับกันชนหน้าก็ได้มาเดิมแท้สีขาวมุกไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับตัดกรอบด้วยโครเมียมบอกเลยว่าสวยดูดีน่าใช้นะครับ กระจกมองข้างซ้ายและขวาเป็น two-tone นะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีขาวมุกตัวรถนะครับ ตัวนี้กระจกพับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับรายละเอียดตัวรถเหลี่ยมสันคมต่างๆได้มาเดิมแท้โรงงานนะครับคิ้ว หล่อๆมีให้ครบนะครับคิ้วก็มีให้ครบเช่นกันนะครับแม็กนะครับเป็น two-tone ปัดเงาสีเทาดำคู่หน้าดิสเบรก ABS นะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ ยางปี 23 นะครับสัปดาห์ที่ 23 เช่นกันนะครับ รถสภาพเดิมยางนุ่มๆหนาๆนะครับไม่แข็งกระด้างใดๆทั้งสิ้นเอาไปใช้ได้อีกยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนเลยอีก4ปี5ปีค่อยเปลี่ยนนะครับแค่กับยางทุกหมื่นโลซุ้มล้อโป่งล้อนะครับโช้คสปริงต่างๆเดิมๆไม่แตกไม่รั่วไม่เยิ้มนะครับสภาพสวยเดิมดูดีนะครับ สวยเดิมดูดีเลยนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าการันตีคุณภาพให้เลยนะครับ กระจกด้านหน้าเนี่ยก็นะครับออกจากศูนย์มายังไงนะครับก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเดิมแท้โตโยต้าโลโก้อยู่ครบนะครับโตโยต้านะครับฟิล์มกรองแสงนะครับ ติดได้นะครับติดได้นะ แต่ว่าถ้าติดเพิ่มเนี่ยบอกไปได้นะครับจะติด40 60 80 ได้หมดเลยนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ ติดมาให้แล้วนะครับ จะเป็นเซรามิกนะ เซรามิกเบอร์ 40 นะครับ แล้วก็โลโก้ของนะครับ Toyota แสดงว่าคันนี้กระจกเดิมแท้ทั้งคันนะครับ เดิมแท้เลยนะครับ กระจกเดิมแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกว่านะครับมี security alarm นะครับ ในเรื่องของป้องกันการโจรกรรมการโดนทุบกระจกนะครับ เพื่อจะขโมยรถนั่นเองนะครับ ก็มีให้นะครับ และก็ที่สำคัญตัวหูจับเนี่ยได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีตัว Smart Entry นะครับ กดปุ่มนะครับ เพื่อจะล็อกรถจากด้านนอกก็ได้เช่นกันนะครับ กระจกหน้าหลังซ้ายขวาได้มาเดิมหมดเลยนะครับ รถตกแต่งดีไซน์ด้วยสีขาวมุกตัดกับสีดำนะครับ เป็นสีที่ตัดกันแล้วลงตัวนะครับ ตรงส่วนบนตรงนี้เป็นสีดำนะครับ สปอยเลอร์ต่างๆ ตรงรถเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็มีแคลิบอยด้านบนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสาอากาศได้มาจะเป็นเสา shark fin แบบนี้นะครับ เป็นแบบ shark fin นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ อยู่ด้านหลังตรงท้ายนี้เลยนะครับ กระจกด้านหลังเนี่ย ก็นะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมระบบไล่ฝ้าไล่หมอกนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ประตูนะครับได้มาเป็นไฟฟ้าเปิดได้ง่ายๆสะดวกสบายแบบนี้นะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเลยใช้แค่ปุ่มมือเนี่ยไปกดแค่นั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ มีกล้องถอยกล้องหลังมาให้นะ กล้องมีให้นะครับ มีกล้องนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ก็มีเรียกว่าคู่มือการใช้งานตรงนี้นะครับ ป้ายบอกนะว่าใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเปิดให้ดูนะครับ เบาะพับได้ 60-40 นะครับ พับได้ 60-40 เลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดตัวรถนะครับ รอยรางน้ำต่างๆเนี่ยได้มาเดิมสมบูรณ์นะครับ หัวชงโช้คต่างๆ เรียกว่าเดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตได้มาสภาพเดิมนะครับ เดิมๆทุกอย่างซีลกันรั่วต่างๆ อยู่ครบนะครับ หัวน็อตเดิมแท้นะครับ หัวน็อตเดิมแท้เลยนะครับ รถสภาพเดิมการันตีเรื่องเกรด A คุณภาพให้เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ บอกเลยว่าเป็นของสแตนเล่นะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ ของแท้นะครับ จากเยอรมันนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์เยอรมันนะไฟท้ายตัวนี้นะ เดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตได้มาเดิมหมดเลยนะครับ รถไม่มีแกละไม่มีไขนะครับ แล้วก็แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบตรงนี้นะครับ อยู่ครบเลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ สวยใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาปิดนะ เดี๋ยวมาปิดนะครับขอเก็บนิดนึง เก็บไม่อยู่นะครับ ขออภัย เดี๋ยวค่อยมาปิดนะเบาะพับได้ 60-40 นะครับ ดึงหูตรงนี้นะครับ ดึงนะครับ แล้วก็พับขึ้นแบบนี้ง่ายๆสบายๆนะครับ ง่ายเลยเบาๆนะครับเบาๆเห็นไหมเนี่ยครับ ปิดแรงนิดนึงขอโทษขออภัยด้วยนะครับเบาะพับได้ภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับ กดปิดปุ๊บง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ประตูได้มาเป็นไฟฟ้านะครับ ที่สำคัญนะครับ นี่ครับมีป้องกันการหนีบด้วยเห็นไหมนี่ครับ สมมุติเห็นไหมมีป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับ ก็นี่คือข้อดีนะครับของตัว Fortuner นะเรียกว่าลูกเล็กเด็กแดงนะครับบางทีไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ กดปุ๊บกดปิดเล่นนะครับปุ๊บหลงลืมนี่ครับเอามือไปลองบังดูนะครับนี่ปุ๊บโอ้ยติดหัว ไม่หยุดซะแล้ว ติดนะครับโอเคหยุดนะครับ นึกว่าจะไม่หยุดเกือบหน้าแตกแล้วนะครับ โอเคใช้ได้ปกตินะครับเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้เป็นเรียกว่าป้องกันการหนีบใช้ได้ปกติเลยนะครับ ใต้ท้องสภาพเป็นยังไงมีน้ำมันรั่วอะไรไหมไม่มีนะครับเฟืองท้ายไม่มีนะครับยางอะไหล่อยู่ครบยางอะไหล่ได้ปีใหม่นะครับยางใหม่เลยนะแล้วก็ดอกใหม่ด้วยไม่เคยลงพื้น เซ็นเซอร์เบรกต่างๆใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ เบาะแถว2นะครับผมเอาลืมบอกก่อนกระจกได้มาเดิมแท้นะครับ เดิมนะครับกระจกเดิมจากโรงงานนะครับ ด้านในนะครับแบบเบาะแถว2นะ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็มีพนักพิงแขนให้ตรงนี้นะครับ พนักพิงแขนมีให้นะครับพร้อมกับมีที่สไลด์เป็นเรียกว่าที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟตรงนี้ให้เช่นกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับได้มานะครับมี power outlet นะครับ1จุดนะ แล้วก็มีปลั๊ก AC นะครับ เป็นปลั๊กกระแสไฟสลับนะครับ1จุดตรงนี้เช่นกันนะครับตรงนี้มีให้นะครับนี่1จุดพร้อมกับพยางรองพื้นกันเปื้อนกันเลอะมีให้ครบเช่นกันนะครับโครงสร้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะผมบอกก่อนนะครับสีนะครับสีข้างในกับสีข้างนอกเนี่ยตรงนี้ข้างในข้างนอกอ่ะสีมันต้องสีความเนียนละเอียดเม็ดสีเท่ากันไม่ด่างนะครับไม่ด่างดังนั้นมันจะคือเรียกว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับแต่ถ้าสีมีความด่างตรงนี้ข้างในแบบมันวาวแบบนี้นะครับเป็นขาวมุกแบบนี้แต่ข้างนอกเป็นขาวเฉยๆเนี่ยอันนี้สันนิษฐานว่ารถอาจจะเคยโดนทำสีมานะครับแต่อันนี้คือสีเดิมนะครับแล้วก็แกะเม็ดองเม็ดอาร์คดูหน่อยนะครับ เม็ดอาร์คแกะดูหน่อยได้มาเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ ก็เดิมๆสวยๆคมๆนะครับ อันนี้ก็คือบอกเลยว่าเดิมนะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดเซ็นเซอร์ประตูนะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับเวลาประตูปิดไม่แน่นนะปิดไม่แน่นนะขออภัยครับปิดไม่แน่นมันเนี่ยครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์ประตูนะครับปุ๊บนะครับมันจะแจ้งเตือนไปที่หน้าจอคนขับนะครับก็เป็นระบบเรื่อง safety เนาะเอาไว้ช่วยเวลาเด็กลูกเล็กเด็กแดงจะมาเปิดประตูเงี้ยมันก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มี เป็นปุ่มล็อกนะครับปุ่มชิลนะครับการลูกมาเปิดประตูเล่นนะครับก็เปิดปุ่มนี้ช่วยได้นะครับทำให้เวลารถเนี่ยขับเร็วๆแล้วลูกจะมาเปิดประตูเล่นเหมือนที่ออกข่าวว่าเด็กหล่นจากรถเห็นไหมครับแล้วโดนรถเหยียบเสียชีวิตอ่ะ นั่นแหละครับปุ่มนี้ช่วยได้นะครับมีแล้วใช้ด้วยนะครับมีแล้วใช้ด้วยนะ กระจกได้มาก็เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานเป็นออโต้ด้วยนะครับ ฟิล์มรอบคันประตูฝาเดิมหมดซีลซิลิโคนได้มาเดิมๆหมดเลยนะครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับ ยางช่วงล่างต่างๆด้านท้ายชัสซีนะครับ ดูเลยนี่ครับตรงกันในเล่มนะครับทุกอย่างตรงหมดนะครับ3931นะครับได้มาตรงเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น Smart Entry นะครับพร้อมกับล็อกกุญแจนะครับสามารถล็อกตรงนี้ก็ได้ไขล็อกหรือว่าจะเป็น keyless lock ก็ได้เช่นกันนะ คราวนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของภายในนะครับคันนี้กุญแจได้มานะเป็นหรูหราหน่อยนะของ Fortuner นะครับจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็ปุ่มฝาท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มเสียงแตรเพื่อหานะครับ หารถในกรณีที่หารถไม่เจอนะครับ แล้วก็กุญแจ shift lock มีให้1ดอก คราวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของ ตัวภายในนะครับ ภายในนะครับ ดีไซน์ออกมานะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความหรูหรานะครับ ความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ Airbag มีให้รอบคันและที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ กระจกได้มาเนี่ยไฟฟ้าหมดเลยทั้ง 4 บานออโต้ทั้งหมด เซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับ แล้วก็กระจกปรับได้ไฟฟ้านะครับลำโพง4ดอกรอบคันดังๆ แอร์เย็นๆฉ่ำๆพร้อมเบาะคู่หน้าที่ปรับได้แบบไฟฟ้า 6 ทิศทางขึ้นลงหน้าหลังซ้ายขวาพร้อมแอร์แบ็กให้ตรงนี้เลยแอร์แบ็กก็มีให้นะครับ ภายในนะครับเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat นะครับเบาะนี้ก็คือจะอุ้มสรีระเวลาเข้าโค้งนะครับ มันจะกระชับตัวเรานะทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมันก็จะเรียกว่าช่วยประคองตัวเราไม่ให้หลุดนะครับ หรือว่าเบียดซ้ายเบียดขวานั่นเองนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับจะเป็น two-tone ตกแต่งด้วยลาย Guidewood นะครับไม้สีแดงแบบนี้แล้วก็หุ้มหนังนะครับตัว U 3ก้านนะครับ สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะครับ มีจอ MID ตรงนี้เล็กๆนะครับ เพื่อดูนะครับสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีรับสายวางสายได้นะครับ แต่ดังๆพร้อมแอร์แบ็ก ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของปุ่มนะครับ เอาไว้เปิดปิดฝาท้ายนะครับของรถ Fortuner นะครับ พร้อม Push Start มีให้เป็นกรอบวงแหวนโครเมียมแบบนี้นะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ 1 ช่องนะครับ แอร์นะครับด้านหน้านะมีให้ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุดนะครับ แล้วก็ตรงเท้าอีก 2 จุดเป็น 7 จุดนะครับ คราวนี้เรามาลองดูกันในส่วนของการ ปิดประตูนะครับ ปิดปุ๊บเซ็นเซอร์ก็จะปิดการทำงานแบบนี้ แล้วก็กดเหยียบเบรกนะครับ กด push start นะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย คราวนี้นะครับเราก็มาลองดูนะครับ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ หน้าจอนะครับจะมีในส่วนของ audio นะครับ power ต่างๆ ปุ่ม home ปุ่ม home นะครับ แล้วก็จะเป็น Air Auto Digital นะครับ ช่อง USB AUX มีให้ครบ Power Outlet มีให้ 1 จุดตรงนี้เลยนะครับ สภาพเดิมนะครับยังว่าสภาพเดิม คอนโซลตรงกลางนะครับ ตกแต่งด้วยลาย Guidewood นะครับ เป็นไม้แดงสีแดงแบบนี้นะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟ 2.2 ใบนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีการ์ด SD นะครับ มันไม่มีนะ ต้องใส่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ FM มีครบหมดทุกอย่างนะครับบลูทูธอะไรต่อได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมเพิ่ม volume อยู่ คราวนี้ ข้อสำคัญนะครับที่ควรมีของ Fortuner ควรมีกล้องนะครับลองเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับ ต้องมีกล้องแบบนี้นะครับ ต้องมีกล้องแบบนี้นะ มีกล้องนะครับ ต้องมีกล้อง กล้องมีนะครับ พร้อมบอกระยะการถอยนะครับ ตรงนี้ออปชันให้มาครบเช่นกันนะครับเข้าเกียร์เหมือนเดิมนะครับออปชันนะครับบลูทูธนะครับ เมนูต่างๆเนี่ยมีให้หมดนะครับ แต่ต้องใส่ SD card นะครับ ไม่งั้นจะไม่มีระบบ Navigator นำทางจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะต้องใช้ Memory ความจำนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นบุนุ่มนะนี่นุ่มหนังแบบนี้จับกระชับมือนะครับ แล้วกดปุ่มตรงนี้นะครับ จะมีช่อง mini box เก็บความเย็นนะครับ เอาไว้แช่นงแช่น้ำขวดน้ำเย็นๆนะครับ หรือโทรศัพท์ถ้าร้อนก็ใส่ช่องนี้ได้ช่วยได้นะครับ แล้วก็เก็บไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของนะครับ เก็บเอกสารต่างๆพร้อมมีไฟส่องให้ด้วยนะครับ เอกสารที่มาที่ไปสำเนารถต่างๆ ตรวจสอบได้นะครับ คันนี้มาจากไทโอริกลิสซิ่งนะครับ ก็รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ150แรงม้า 2,393 ซีซี น้ำหนักตัวรถที่ 1,950 กิโลนะครับ รถบรรทุกไม่เกิน 7 คนนะครับ เป็นรถครอบครัว PPV นะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบตรงนี้เลยนะครับ อยู่ครบนะครับ คู่มือการใช้งานอยู่ครบเลยเห็นไหมครับ จาก Toyota แท้ๆเลยนะครับ ใช้อะไรไม่เป็นโทรก็ดูที่คู่มือได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ออปชันให้มาค่อนข้างครบแล้วนะครับ กระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ไฟด้านในนะครับนี่เป็น LED นะครับ ก็มีให้หมดเลยนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่วางที่ใส่แว่นเนาะ ม่านบังแดดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มีไฟออโต้แบบนี้ เวลาเลื่อนแต่งลงจากหน้านะครับ กระจกมองหลังตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะดับแล้วก็เปิดออโต้แบบนี้นะครับ รถทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ม่านบังแดดก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ จอตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะเลือก control เล่นได้นะครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ ออปชันต่างๆ ระยะการวิ่งนะครับ ไมล์ 73,470 กิโลนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ อัตราการกินน้ำมัน 10.1 0 กิโลลิตรนะครับ รถเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ทุกอย่างมีให้หมดเลยนะครับ control ได้ตรงพวงมาลัยนี้ และที่สำคัญมี paddle shift เกียร์นี้นะครับ สามารถใส่เกียร์เชิญเกียร์เวลาขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็เปิดด้านขวานะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟตัดหมอกอะไรนี้มีให้ครบนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายนะครับเปิดปุ๊บก็จะฉีดแบบนี้นะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติเลยเห็นไหมครับ จุดที่สำคัญต่อไปควรดูที่ห้องเครื่องนะครับไปเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เปิดฝาเครื่องแล้วไปดูห้องเครื่องกัน ไปฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่ารถคันนี้ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยมา ดูให้รู้ลึกรู้จริงนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อ 939,000 จากป้ายแดงนะครับ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับ หายไปแล้ว 500,000 บาทนะครับ ไม่ต้องขาดทุนเลย ซื้อมือสองยังไงก็คุ้มครับคันนี้ เปิดมาสภาพภายในนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์มก.โรงงานอยู่ครบนะครับ ฉนวนกันความร้อนก็อยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลย โลโก้อยู่ครบเช่นกันนะครับตาปั๊มนี้แสดงว่ารถคันนี้ฝาเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขก็แสดงว่าเดิมไม่เคยโดนถอดซีลต่างๆเนี่ยก็เดิมครบสมบูรณ์เช่นกันนะครับสภาพเดิมนะครับย้ำว่าสภาพเดิมนะครับซีลต่างๆได้มาเดิมครบเลยนะครับ เดิมๆครบๆจุดสำคัญที่ควรดูจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ครับตรงนี้แกะได้นะครับแกะดูได้นะครับ แกะดู โลโก้นะครับมันจะมีโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับมันไม่เห็นนะนี่เห็นไหม CL นะครับ นี่มีโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ CL อยู่ครบเห็นไหมเลข CL เห็นไหมครับนี่ มันไม่โฟกัสนะ แล้วก็มาดู CR นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ CR อยู่ฝั่งนี้นะครับ CR อยู่ครบเห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับผมดูให้แล้วนะครับหัวนน็อตเดิมแบบนี้คือเดิมไม่มีโดนชนแน่นอนการันตีให้เลยนะครับ ระบบเบรกห้องเครื่องนะครับต่างๆเดิมหมดเลยนะครับน้ำมัน power มน้ำคอมแอร์ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ซีลกันซีลรอยต่อต่างๆเดิมครบเลยนะครับคันนี้ แผ่นเพจก็เดิมแท้นะครับแผ่นเพจเดิมเลยเห็นไหมครับ ลงท้าย317นะครับมกโรงงานมอโตโยต้ามอเตอร์อยู่ครบนะครับ317นะคราวนี้เราไปดูกันนะครับพิสูจน์ให้ดูนะครับ ที่ชัสซีนะครับของตัวรถนะครับ317ตรงไหมมาเช็คดูนะครับ ตรงไหมครับ317นะครับตรงกันกับตัวแผ่นเพจที่เครื่องนะครับแล้วก็ตรงกับในเล่มด้วยแบบนี้บอกเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีดัดแปลงสภาพเดิมนะครับบอกเลยคันนี้เกรด A 3 ผ่านครับก็ 939,000 บอกเลยว่าจ่ายได้คุ้มแน่นอนนะครับ ขออนุญาตปิดฝาเครื่องแป๊บหนึ่งครับ 939,000 พารีวิวดูทุกจุดแล้วนะครับผ่อน 17,000 18,000นะครับซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้ถูกอกถูกใจอยากได้ Fortuner นะครับ ทักมาโทรมาหาเป้ปรึกษาหาเป้นะครับอยากได้รถทักมาเลยคันนี้นะครับ 939,000 ฟรีดาวน์งวดละ 18,000นะครับทักมาโทรมานะครับ 0947894848 เบอร์นี้เบอร์เดียวเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์รถครอบครัว PPV SUV มีให้ครบที่นี่ที่เดียวมาครบจบนะครับจองปุ๊บจัดไฟแนนซ์ปุ๊บเสร็จปั๊บอนุมัติเลยรับรถทันทีนะครับรถทุกคันเรามีช่างบริการนะครับ ล้างสีขัดสปาให้เรียบร้อยและที่สำคัญอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะครับ มีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับสวยๆเดิมๆดีๆแบบนี้สีขาวมุกสีหายากมีคันเดียวอยากได้ทักมาโทรมานะครับก่อนที่จะหมดโปรสิ้นเดือนนี้ทักมาโทรมาเห็นคลิปนี้จะรีบโทรมาเลยนะครับ 0947894848 นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็น choice ที่น่าสนใจที่น่าเลือกน่าใช้น่าขี่นะครับคันนี้สีขาวมุกและบอกเลยว่ารอบคันได้มาเดิมๆนะครับไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับถ้ามีรถพลิกคว่ำชนหนัก เอกสารไม่ตรงนะครับ ตัดต่อตัวรถนะครับ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับย้ำว่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับดังนั้นซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ อย่ารถทักมาโทรมาวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ Fortuner 2.4 ตัว V ไมล์แค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองไมล์เดิมไมล์แท้รถสภาพเดิมๆการันตีเรื่องเกรด A ให้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ